สวัสดีครับผมเก่งมารูครับ และในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Rise of Eros นะครับ ซึ่งผมมีเทคนิคในการปั้น Relic มาฝากทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเติมหรือสายฟรีนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืม Subscribe และก็ปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเติมเกมนะครับ แนะนำร้านนี้เลย Easy Card ครับจำหน่ายบัตรเติมเกม ราคาถูก เครดิตแน่นปลอดภัย 100% ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ โอเค ในคลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Relic นะครับ Relic คืออะไร Relic ก็คือเป็นเหมือนอุปกรณ์เสริมอีกอันหนึ่งนะครับ ที่แบ่งเป็นธาตุต่างๆนะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ธาตุนะครับ ได้แก่ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุไม้นะครับ ก็ตามสีเลย ซึ่ง Relic เนี่ยจะมีประโยชน์ในกรณีตะลุยด่านนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตที่มุมขวาบนนะครับ ก่อนที่เราจะตะลุยด่านแต่ละด่านเนี่ย มันจะมีธาตุที่ชนะทางอยู่ อย่างอันนี้ผมก็สมมุติเป็น hard 2-8 นะครับ ธาตุที่เขาแนะนำก็คือเป็นธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าผมใช้เป็นธาตุน้ำทั้งทีมเนี่ย โอกาสที่เราจะผ่านด่านมันก็จะง่ายขึ้นครับ นี่ผมก็เซตไว้แล้วนะ ผมก็จะเซตเป็นตามธาตุเลยนะครับ เนี่ยธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมครับ ซึ่งธาตุน้ำเนี่ยผมแทบไม่มี Relic เลยก็แบบมีแต่ R ครับ SR มีอันเดียว ส่วนที่ผมมีเยอะเนี่ยคือธาตุดินครับ นี่ SSR 2 อัน แล้วก็มีธาตุไฟอันหนึ่ง ส่วนธาตุลมก็มีแต่ SR ครับ แล้วก็ Relic เนี่ยยังแบ่งเป็นตาม rank ด้วยนะครับ ได้แก่ SSR นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูที่ค่า stat ตรงนี้นะครับ นี่ SSR stat ก็จะให้สูงสุดเลย รองลงมาก็จะเป็น SR นะครับ แล้วก็ R ก็จะน้อยสุดนั่นเองนะ แล้วก็ใน rank ที่เหมือนกันนะครับ เอฟเฟกแต่ละอุปกรณ์ก็ไม่เหมือนกันนะครับสมมุติผมจะยกตัวอย่าง SSR 3 ตัวบนนะครับที่ผมมีนะ status เห็นไหมครับว่า HP ATK Defense เนี่ยมันเหมือนกันนะ เห็นไหมเหมือนกันทั้ง 3 ชิ้นนะครับ แต่ที่ไม่เหมือนกันคือเอฟเฟกเสริมนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเป็นดาบธาตุไฟซึ่งเป็นอาวุธคู่กายของอินเนสเลยนะ หมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเอาอาวุธนี้ใส่ให้อินเนสนะครับ จะสามารถกด Ultimate Skill ได้แรงขึ้นอีก 30% ซึ่งโกงมากๆ ก็จะเป็น status เสริมของอุปกรณ์นั้นๆ แต่บางอันก็ไม่ใช่เป็นอุปกรณ์คู่กายนะครับ อย่างอันนี้เป็นขนนกก็ได้บวกแค่ Critical อย่างเงี้ย 7.5% ในขณะที่อาวุธคู่กายเนี่ยได้บวก Ultimate Skill อีก 30 แถมได้ Boost ATK อีก 11.25% นะ มาดูที่ถ้วยครับ ถ้วยจะได้เป็น Defense 11.25 เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใส่ Relic อะไรก็ตามสักชิ้นหนึ่งเนี่ย เราจะต้องดูเอฟเฟกต์เสริมด้วยนะครับ เพราะว่า status อ่ะมันเหมือนกัน เราเลยต้องมาดูที่เอฟเฟกต์เสริมนั่นเอง ทีนี้ถ้าถามผมว่าเอาสายเติมก่อนนะ สายเติมเนี่ย โอ้แน่นอนเลย ปั้น SSR ไปเลยครับ ยาวๆ ใช้ได้ดีใช้ได้คุ้มครับ ก็คือมันเป็นเหมือนอาวุธ End Game อ่ะ เป็นอุปกรณ์ End Game เพราะฉะนั้นถ้าเติมหนักๆ ปั้น SSR คุ้มมากๆ แต่ในกรณีที่เราเป็นสายฟรีหรือเติมน้อยนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำเสริมนะครับ เพื่อนๆอาจจะเอาไปปรับใช้ได้ หรือจะไม่ใช้ก็ได้ แล้วแต่นะ ผมก็มาชี้เป้าให้ฟังเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอุปกรณ์ R อันหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะ เพื่อนๆลองสังเกตที่หลอด เวลาเราจะอัพ EXP ให้มันขึ้นเป็นเลเวล1เลเวล2เลเวล3ไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆเห็นไหม หลอด1หรือ1เลเวลเนี่ยใช้แค่ 80 EXP เท่านั้นนะครับ ในขณะที่ SSR ใช้ 1,800 EXP นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเห็นค่า EXP ที่มันแตกต่างกันไหมครับ มันใช้เยอะมากๆ อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมลองกด Boost ดูนะ เวลาเราจะเอาเศษมาอัพเลเวลเนี่ย เราจะเอาอะไรมาอัพก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอา R มาอัพปุ๊บ 1 ชิ้นจะได้แค่ 150 แต้ม ส่วน SR จะได้ 700 แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองดูนะ ถ้าสมมุติผมเอา 1,800 EXP มาอัพให้ได้1เลเวลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดู ผมจะกด SR 3 อันนะ 3 อันมันก็จะ 2,100 แต้มถูกไหม มันจะอัพได้1เลเวลกับอีกนิดนึง อ่ะ ผมก็จะตีไป1เลเวลนะ เพื่อนๆลองดู1เลเวลที่เพิ่มขึ้นน่ะ HP จาก 1,271 ไปเป็น 1,338 แล้วก็ ATK กับ Defense เพิ่มอย่างละ 8 หน่วย สังเกตอะไรไหมครับ มันเพิ่มได้นิดเดียว ผมพูดเลยว่าแค่นิดเดียวเท่านั้น ก็คือต้นทุนของ SSR ค่า status เริ่มแรกเนี่ยมันสูงอยู่แล้ว เวลาเราอัพ EXP ไปอ่ะ มันเพิ่มนิดเดียว แถมหลอด EXP มันเยอะด้วย ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราเอา R มาอัพนะครับ เห็นไหมหลอดหนึ่งมันแค่ 80 ถูกไหมครับ แล้วเมื่อกี้ผมใช้ SR 3 ชิ้นถูกไหมผมจะลองกดนะ 1 2 3 อ๋อ 2 ก็เต็มแล้วครับ แค่ 2 ชิ้นก็เต็มเวล 15 แล้วครับ ได้ไม่ถึง 3 ชิ้น สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ค่า HP จาก 814 ขึ้นไปเป็น 1,668 แล้ว ATK กับ Defense ขึ้นไปเป็น 185 เห็นไหมครับว่ามันฉีกมากๆเลย ในขณะที่เราใช้ SR แค่ 2 ชิ้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะใช้อัพ SSR เป็นไงครับ ใช้ SR 3 ชิ้นขึ้นแค่ 8 หน่วย หรือ ATK 149 เอง เห็นความแตกต่างไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าสายฟรีหรือสายเติมน้อย อยากจะให้ตัวละครเราเก่งนะ อันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลย ใช้งบน้อยมากๆ แถมโหดกว่า SSR อีกนะครับผม แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในอนาคตอ่ะยังไง SSR มันก็ตอบโจทย์กว่า มันสุดกว่า แต่นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับคนที่งบน้อย การปั้น R ขึ้นมาเนี่ย ในช่วงแรกๆผมบอกเลยว่าโหดกว่า SSR แน่นอนนะครับผม สมมุติว่าเราจะเลือกปั้น R สักตัวหนึ่งนะครับ เราดูที่อะไร ผมบอกแล้วว่าไอ้ status ด้านบนเนี่ยมันเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรามาดูที่เอฟเฟกต์เนาะ เราก็เลือกเลยครับว่าเราอยากปั้นอะไร ผมขอลองปั้น speed แล้วกันนะ เพราะว่า speed เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราตีไว เพราะฉะนั้นผมจะลองปั้นอันนี้ให้ทุกคนดูนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ ผมก็จะใช้ R นี่แหละ เอามาปั้นนะ อันนี้ผมก็จะ test ให้ดูนะครับ ว่าจะใช้กี่อัน 4 5 6 7 8 ใช้ทั้งหมด 8 ชิ้นในการปั้นจากเลเวล 1 ไปเลเวล 15 นะครับ อ่ะ กด level up เลย ปิ้ง อ่ะ ตอนนี้มันตันที่เลเวล 15 นะครับ เราต้องมาอัพ Transcend อีก ก็คือมันจะปลด Max Level แล้วก็ปลดเลเวลของ Boost Speed ด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะต้องใช้อุปกรณ์เดิมซ้ำกันนะครับ ถึงจะอัพได้ นี่ ผมก็อัพเวล 3 ต่อ แล้วก็อัพเวล 4มันจะปลด Max Level ถึง 24 เลย มันก็ปลดไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันตันนี่เท่าไหร่นะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็มาอัพต่อได้ แต่ตั้งแต่เลเวล 15 เป็นต้นไปเนี่ย หลอด EXP มันจะใช้เยอะขึ้นนะครับ เห็นไหมใช้เป็น 220 EXP นะ ถึงจะขึ้นได้1เลเวลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองปั้นให้ถึงเลเวล 24 เลยอ่ะเอาให้สุดก่อน ตอนนี้ผมสุดได้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปสุ่มอุปกรณ์มาเพิ่ม อ่ะ ผม max ละ เพื่อนๆเห็น status อะไรไหมครับ HP 2647 ATK กับ Defense อย่างละ 294 ในขณะที่ SSR โอ้โห ต่างกันเรียกได้ว่าเท่าตัว แต่ใช้ของน้อยกว่าเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดผมเอาอุปกรณ์แบบเมื่อกี้เผลอๆผมได้แค่1เลเวลเองนะ เพราะว่าหลอด EP เยอะมาก เพราะฉะนั้นเติมน้อยผมแนะนำว่า R นะครับ คุ้มกว่าในช่วงแรกๆนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ตัว อีเนสเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยเป็นขนนก SSR นะ พลังรวมอยู่ที่ 4,130 นะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนไปเป็น R อันนี้เลย R level 24 ปุ๊บ ขึ้นมา 4,539 ขึ้นมาเยอะมากครับ อุปกรณ์ Relic เนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ จริงๆเราต้องทำได้อีกเยอะเลย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องปั้นทุกธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นการปั้น R ขึ้นมาใช้ก่อน ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเทคนิคในการปั้น Relic สำหรับคนที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม